วันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัตินะครับโครงการที่เรียกว่าเป็นโครงการเยียวยาพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็คือโครงการ เราชนะนะครับซึ่งจะเป็นโครงการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยนะครับประมาณ เจ็ดพัน บาทต่อคนโดยที่จะ ครอบคลุม ประชาชนประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านคนทั้งหมดที่ในประเทศไทยนี้นะครับโดย กลุ่มของคนที่ได้มีการอนุมัตินะครับให้ เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับคร่าวๆก็คือเป็นคนที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับณวันที่คณะรัฐมนตรีมีอนุมัติเห็นชอบโครงการก็คือ สิบแปด ปีขึ้นไปณวันนี้นะครับ ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ตามกฎหมายของประกันสังคมนะครับ ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือในส่วนของที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐที่ได้ค่าตอบแทนนะครับ ไม่เป็นข้าราชการการเมือง ไม่เป็นผู้ที่ได้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้ที่พึงประเมินรายได้แล้วเกิน สามแสน บาท นะครับต่อปี แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาทตามข้อมูลที่มีอยู่นะครับซึ่งณตอนนี้ก็เข้าใจว่าคงจะดูจากณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับไม่ใช่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับถ้ามีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาทก็จะไม่ได้อยู่ในผู้ที่จะได้รับการเยียวยา สำหรับผู้ที่จะได้รับ ประโยชน์จากโครงการนี้นะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ สิบสี่ ล้านคน ตรงนี้ท่านไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะครับท่านจะได้รับเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านนะครับตามปกติ แต่ว่าท่านจะไม่ได้รับเป็นรายเดือนนะครับท่านจะได้รับรายสัปดาห์นะครับต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ นะครับจนกว่าจะครบจำนวนเงินนะครับ เจ็ดพัน บาท สอง เดือนนะครับซึ่ง เจ็ดพัน บาทนี้จะรวมเงินที่ท่านได้อยู่แล้วจากสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเงินที่รวมในส่วนของที่ท่านเคยได้อยู่ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนหรือ แปดร้อย บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเงินที่เข้าไปอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับประชาชนที่เคย ลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้า ระบบของรัฐในโครงการ คนละครึ่งหรือโครงการเราเที่ยวด้วยกันท่านคงจะมีการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่เพราะฉะนั้น ท่านไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนใหม่เช่นเดียวกันนะครับเราจะใช้รัฐบาลกระทรวงการคลังจะใช้ข้อมูลที่มีอยู่เพื่อที่จะตรวจสอบว่าท่านเป็นผู้ที่จะสามารถได้รับการเยียวยาหรือไม่นะครับแล้วก็จะเป็นการคัดกรองตามหลักเกณฑ์นะครับที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วแล้ว เมื่อท่านผ่านการ อนุมัติยืนยันแล้วนะครับท่านก็จะได้รับเงินเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านนะครับโดยจะได้รับเป็นรายสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับจนกว่าจะครบแปดสัปดาห์ในวงเงินทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือประชาชนที่ได้มีไม่ได้มีการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านก็จะสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเปิดให้ท่านสามารถที่จะใช้ เงินที่จะเข้าไปใน แอปพลิเคชันซึ่งหลังจากที่ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้วก็จะต้องมีการลงแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันเพื่อที่จะรับเงินตรงนี้เพราะฉะนั้นจะไม่มีการโอนเงินสดนะครับเข้าบัญชีแต่อย่างใดจะเป็นการโอนเงินในส่วนของเครดิตเพื่อที่จะให้เข้าแอปพลิเคชันของท่านเพื่อไปจับจ่ายใช้สอยนะครับส่วนเรื่องของการที่จะใช้เงินสามารถที่จะใช้ได้ไม่ใช่แค่เพียงสองเดือนนี้เท่านั้นนะครับแต่สามารถที่จะใช้จนกระทั่งไปสิ้นสุดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้นะครับ โดยกลุ่มแรกนะครับที่เป็น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปส่วนกลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่จะต้องเข้า ผ่าน แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับหรือลงทะเบียนใหม่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ส่วนถามว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนี้สามารถที่จะนำเงินไปใช้ที่ใดอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนครับท่านสามารถไปใช้ได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับท่านสามารถใช้ได้ที่ร้านค้าที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ร้านค้านะครับที่ร้านค้าหรือผู้ให้บริการอื่นๆที่จะไปลงทะเบียนที่โครงการเราชนะนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ไม่ได้เป็นนิติบุคคล นะครับ สามารถที่จะไปลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เพื่อที่จะร่วมโครงการนี้นะครับอันนี้คนละโครงการกับคนละครึ่งนะครับเพราะว่าถ้าท่านไปลงทะเบียนนะครับในส่วนของคนละครึ่งอันนั้นอาจจะในส่วนของที่ใช้ได้นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าท่านไม่ได้มีในส่วนของโครงการคนละครึ่งท่านจะต้องไปลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยทางด้านรัฐบาลนะครับได้เพิ่มในส่วนของการที่จะมีการใช้อย่างเช่นการบริการขนส่งสาธารณะ หรือเรื่องของการขนส่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นนะครับรถแท็กซี่รถตุ๊กๆนะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ต่างๆอันนี้ก็สามารถใช้ได้แต่ว่าผู้ที่ต้องการที่จะร่วมโครงการในลักษณะของการที่จะให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ก็ขอให้ไปลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้วก็โครงการนี้เช่นเดียวกันนะครับคล้ายๆกับโครงการ คนละครึ่งแล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันใครที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับขอให้ไม่ต้องกังวลนะครับจะไม่มีการเสียภาษีนะครับเพราะว่าจะทางกระทรวงการคลังจะดำเนินการขอคณะรัฐมนตรีในขั้นตอนต่อไปเพื่อที่จะให้ยกเว้นเรื่องของภาษีพึงได้นะครับที่จะไปคิดเรื่องของการเป็นรายได้ของประชาชนนะครับ ท่านนายกได้พูดถึงในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับว่านอกเหนือถึงจำนวนประชากร สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วแล้วก็มีกรอบวงเงินที่ ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาทนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังได้เปรยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้นะครับในส่วนของการที่จะเยียวยาเพิ่มเติมโดยเฉพาะให้กับประชาชนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้อาทิเช่นไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับก็ขอให้ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงบประมาณ ทางด้านสภาพัฒน์หรือกระทรวงการคลังได้ไปพิจารณาเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้นำกลุ่มประชาชนเหล่านี้เข้ามาเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมด้วยนะครับนั่นเป็นในส่วนของโครงการเราชนะ อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่ง ได้มีการอนุมัติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเช่นเดียวกันในวันนี้ก็คือ ผู้ที่ เรียกว่าเสียสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งทั้งในส่วนของเฟสแรกรอบแรกแล้วก็เฟสที่สองนะครับณวันนี้มีสิทธิ์ ทั้งหมดที่ตกค้างมานะครับที่จะสามารถให้ประชาชนได้ลงสิทธิ์เพิ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในวันนี้นะครับว่าให้ประชาชนที่สนใจที่จะเข้า โครงการคนละครึ่งสามารถที่จะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ยี่สิบ มกราคม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และเมื่อลงทะเบียนแล้วสามารถที่จะเริ่มใช้สิทธิ์สำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่ ได้ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเลยนะครับ ทั้งนี้ได้มีการเพิ่มหรือมีการเปลี่ยนแปลงมติคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมก็คือว่าประชาชนที่เคยลงทะเบียน โครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ในช่วงระยะเวลา สิบสี่ วันที่ผ่านมาก็ถือว่าเสียสิทธิ์ แต่ณตอนนี้นะครับ จากเดิมที่ไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ ณตอนนี้คณะรัฐมนตรีได้ทบทวน และสามารถให้ประชาชนที่เคยเสียสิทธิ์จากการที่โดนยกเลิกนะครับ สิบสี่ วันที่ไม่ได้ใช้งาน สามารถกลับมาลงทะเบียนได้นะครับ ในการลงทะเบียนใหม่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น สิทธิ์ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบ มกราคม เวลา หกนาฬิกา เป็นต้นไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ ในส่วนของเงินกู้นะครับมีการเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการจัดซื้อ วัคซีนนะครับซึ่ง ในส่วนของ วัคซีน ที่ทาง รัฐบาลนะครับได้ มีการจองซื้อกับทางด้าน แอสตราเซเนกา ล่วงหน้าไปแล้ว ยี่สิบหก ล้านโดสนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติวงเงินเพิ่มเพื่อที่จะเป็น ค่าใช้จ่ายในการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมที่ได้มีการจองซื้อไปแล้วในวงเงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ จากเดิมนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทจากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทส่วนต่างตรงนี้ก็คือ เป็น ภาษีมูลค่าเพิ่มในการดำเนินงานดังกล่าวนะครับตัวนี้ไม่ได้มีการเพิ่มในส่วนของวงเงินที่เกี่ยวข้องกับ วัคซีนแต่เป็นในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเงินกู้ที่ได้รับการอนุมัติในวันนี้ก็คือการขออนุมัติเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่คณะ กรรมการนะครับได้มีการพิจารณาแล้วก็เห็นควรปรับลดกรอบวงเงินของโครงการจากเดิมที่คณะรัฐมนตรีได้เคยมีอนุมัติไว้เมื่อวันที่แปดกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมา วงเงินเดิม เก้าพันแปดร้อยห้า ล้านบาท เปลี่ยนแก้ไขเป็น สามพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับแล้วก็ให้ขยายระยะเวลาดำเนินโครงการจากเดิมที่จะสิ้นสุดเดือนกันยายนปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เป็นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับส่วนรายละเอียดของโครงการนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างคร่าวๆจากเดิมนะครับที่เคยให้อนุมัติไว้ จะเป็นการ ขุดสระเก็บกักน้ำนะครับสามไร่ปริมาณดินที่ขุด สี่พัน ลูกบาศก์เมตรก็ให้มีการปรับใหม่โดยใช้รูปแบบการพัฒนาตามกรมพัฒนาที่ดินแล้วก็ตามความเหมาะสมของพื้นที่เกษตรกรเช่น ถ้ามีพื้นที่ขนาด สองจุดห้า ไร่ก็ให้ จัด พื้นที่กับกับเก็บน้ำนะครับบริเวณปริมาณดินที่ขุดไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรถ้าขนาดพื้นที่สามไร่ก็จะทำพื้นที่เก็บกับกักน้ำบริเวณดินขุดไม่เกิน สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรถ้าเป็นขนาดพื้นที่สี่ไร่ก็จะให้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำปริมาณดินที่ขุดไม่เกิน สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรหรือถ้าเป็นขนาดพื้นที่ที่ใหญ่อย่างเช่นห้าไร่ก็ให้เป็นพื้นที่เก็บกักน้ำปริมาณดินที่ขุดไม่เกิน สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแก้ไขเพื่อที่จะดำเนินงานตามรูปแบบใหม่เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้สำหรับการทำกิจกรรมเกษตรทั้งในส่วนของกิจกรรมหลักและกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องตลอดทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายนะครับในส่วนของเกษตรกรก็จะ มีประมาณ สามหมื่นสองพัน รายนะครับแล้วก็มีการจ้างงานระดับตำบลประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ราย วงเงินอย่างที่เรียนไปแล้วมีการปรับจาก เก้าพันแปดร้อยห้า ล้านบาทมาเป็น สามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะครับ สุดท้ายของที่จะเรียนให้ที่ประชุมทราบนะครับ ที่ที่จะเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในเรื่องของการปรับปรุงหลักเกณฑ์เรื่องของการเช่าที่วัด นะครับด้วยความเห็นชอบจากทางมหาเถรสมาคมแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาการแสวงหาที่ประโยชน์ของที่วัดโดยมิชอบนะครับโดยรายละเอียดก็จะเป็นการปรับปรุง กฎกระทรวงนะครับออกตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปีพศสองพันห้าร้อยห้า ซึ่ง เดิมนะครับให้วัดสามารถมอบอำนาจให้สำนักงานพุทธศาสนาจัดประโยชน์ในศาสนสมบัติของวัดทั้งหมดหรือแต่บางส่วนแทนวัดได้กรณีให้เช่าที่ธรณีสงฆ์ที่กาลปนาหรือวัดที่กันไว้เป็นที่จัดประโยชน์หรือสิ่งปลูกสร้างที่มีระยะเวลาการเช่าเกินสามปีต้องได้รับความเห็นชอบจาก สำนักพุทธศาสนาก่อนแล้วก็ได้รับ การอนุมัติจากมหาเถรสมาคมในกรณีที่มีผู้ขอเช่าที่ดินของวัดเพื่อเป็นทางเข้าออกไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาการเช่ากี่ปีก็ตาม ก็ให้วัดจัดทำเป็นสัญญาภาระจำยอมเท่านั้นโดยไม่ต้อง รับความเห็นชอบจากสำนักพุทธศาสนาแล้วก็ ได้รับอนุมัติจากมหาเถระสมาคมและการเก็บรักษาเงินของวัดด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนที่เกิน หนึ่งแสน บาทขึ้นไปให้เก็บรักษาโดยฝากธนาคารหรือวิธีการอื่นใดที่มหาเถระสมาคมกำหนดทั้งนี้ร่างกฎกระทรวงเดิมเนี่ยไม่มีการกำหนดเกี่ยวกับการเช่าที่ดินของวัดเพื่อเป็นทางเข้าออกไว้แล้วก็กำหนดให้วัดสามารถเก็บรักษาเงินสดได้เพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับซึ่งก็ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในวัดวันนี้คณะรัฐมนตรีก็เลยปรับปรุงหลักเกณฑ์ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดำเนินการได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ที่เกี่ยวข้องกับโควิดยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีก สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเป็นการปรับปรุงหลักเกณฑ์กลุ่มเป้าหมาย และขยายเวลาโครงการสินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนไปอีก หนึ่ง ปีนะคะ อันนี้ก็เป็นการดูแล เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงสภาพคล่องค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องสืบเนื่องจากมาตรการเดิมนะคะ ที่ทางคณะรัฐมนตรีได้ได้เห็นชอบในมาตรการพิเศษเพื่อขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี ยุค สี่จุดศูนย์ ผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชน หรือว่า Local Economy Loan นะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียน เงินทุนเพื่อการลงทุนและปรับปรุงกิจการสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่อนุมัติครั้งที่แล้วเนี่ยวงเงินสินเชื่อรวมทั้งหมดเนี่ยคือ ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ระยะเวลากู้ยืมไม่เกิน เจ็ด ปี โดยที่รัฐบาลจะชดเชยส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยให้แก่ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในอัตราร้อยละสองต่อปีใน สาม ปีแรก ซึ่งรวมทั้งสิ้นไม่เกิน สามพัน ล้านบาท ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะสิ้นสุดสิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะ โดยผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้อนุมัติสินเชื่อจำนวน เอ่อ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท ให้กับ เอส เอ็ม อี ไปทั้งหมด สองหมื่นสี่พันหกร้อยหก รายนะคะ ก็ยังมีวงเงินของโครงการยังเหลืออีก เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะเดินหน้าในโครงการตรงนี้ต่อไป โดยได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์กลุ่มเป้าหมายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ให้มากขึ้นนะคะ โดยในเรื่องของการขยายเวลาโครงการเนี่ยจะขยายต่อไปอีก หนึ่ง ปี ให้มีการสิ้นสุดวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในส่วนของการปรับปรุงหลักเกณฑ์และเป้าหมายเนี่ยอันใหม่นะคะ ก็คือ ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลในกลุ่มเป้าหมายที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ หนึ่ง ธุรกิจเกษตรแปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับอาหารหรือว่าไม่ใช่อาหาร สอง ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ธุรกิจท่องเที่ยวชุมชน ธุรกิจเกี่ยวเนื่องการท่องเที่ยว ธุรกิจที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ผู้ประกอบการใหม่ หรือผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรม หรือธุรกิจผลิตหรือบริการอื่นๆ หรือธุรกิจค้าส่งค้าปลีกนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นการให้สินเชื่อใหม่ทั้งลูกค้าเดิมหรือลูกค้าใหม่ และลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกหนี้ที่โอนหนี้พวก refinance มาจากสถาบันการเงินอื่น ส่วนกลุ่มที่เคย อนุมัติไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะตัดออกนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีอุปสรรคในการดำเนินการ ก็คือกลุ่มเงื่อนไขที่ว่าด้วยว่าต้องเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ไม่เคยได้รับการอนุมัติและใช้วงเงินสินเชื่อจากโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ และโครงการสินเชื่อ เอส เอ็ม อี Transformation Loan นะคะ ซึ่ง การปรับปรุงหลักเกณฑ์แล้วก็ขยายการให้สินเชื่อในครั้งนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็มองว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนอีก ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ รายนะคะ วงเงินกู้เฉลี่ยต่อรายก็จะไม่เกิน หนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะ ภายใต้วงเงินคงเหลือ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของการปรับปรุงหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขของการจำหน่ายหนี้ศูนย์จากบัญชีลูกหนี้ของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลทั่วไป และของสถาบันการเงิน เพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้ในการทำบัญชีนะคะ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้ รวมถึงให้สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานการรายงานทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยที่มีการกำหนด หลักเกณฑ์ขึ้นมาใหม่ ที่มีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนะคะ ซึ่งในส่วนของแบงก์ชาติเนี่ยเดิมเนี่ยได้มีการจัดชั้นลูกหนี้ หก ชั้นนะคะ ก็จะเป็น ลูกปกติ ลูกหนี้ปกติ ลูกหนี้ที่เป็นเป็นหนี้พิเศษ หรือควรระวังเป็นพิเศษ ลูกหนี้ต่ำกว่ามาตรฐาน อยู่ในระดับที่สงสัย สงสัยจะศูนย์ แล้วก็ศูนย์ ปรับเป็น สาม ระดับได้แก่กลุ่มที่ไม่มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของความเสี่ยงด้านเครดิต กลุ่มที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของความเสี่ยงด้านเครดิต และกลุ่มที่มีการด้อยค่าด้านเครดิต เพราะฉะนั้น จากการปรับเกณฑ์ตรงนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของผู้ประกอบการโดยทุกแห่ง รวมถึงเกณฑ์การตัดบัญชีหนี้ศูนย์ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็ใช้มา สามสิบ ปีแล้วนะคะ คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบในร่างกฎกระทรวงที่จะมีการปรับปรุงแก้ไข ซึ่งหลักเกณฑ์ที่มีการเห็นชอบในวันนี้ก็คือหนึ่งนะคะ เป็นการเพิ่มวงเงินการจำหน่ายหนี้ศูนย์ของลูกหนี้แต่ละรายจากเดิมที่ตั้งไว้ถ้าเกิน ห้าแสน บาทให้เป็นหนี้ศูนย์ ตอนนี้ปรับขึ้นไปเป็นเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปค่ะ เกณฑ์ที่สองก็คือปรับเพิ่มวงเงินการจำหน่ายหนี้สูญของลูกหนี้แต่ละรายจากเดิมไม่เกิน ห้าแสน บาทเป็น เอ่อ ไม่เกิน สองล้านบาทนะคะ แล้วก็กำหนดวงเงินการจำหน่ายหนี้สูญของลูกหนี้รายย่อยของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลทั่วไปจากเดิมไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเป็นไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ ก็มีรายละเอียดรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวจะ ส่งไปให้สื่อมวลชนทราบแล้วก็เผยแพร่ให้ประชาชนทั่วไปรับทราบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของการขยายเวลากำหนดสินค้าควบคุม ซึ่งที่ผ่านมาทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้กำหนดให้สินค้าสี่ชนิด ก็คือหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ ผ้าสปันบอล แล้วก็เศษกระดาษหรือกระดาษที่นำกลับมาใช้ได้อีกเนี่ยสี่สินค้านี้เป็นสินค้าควบคุมที่ประกาศไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ จะหมด จะจะระยะเวลาของการเป็นสินค้าควบคุมเนี่ยจะหมดในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ แต่เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์และคณะรัฐมนตรีก็เห็นว่ามีความจำเป็นที่ต้องขยาย สี่ สินค้านี้ให้เป็นสินค้าควบคุมเพิ่มเติมต่อไปอีกหนึ่งปีก็จะมีผลจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ ในส่วนของเศษกระดาษและกระดาษที่นำกลับมาใช้ได้อีกเนี่ยแม้ว่าไม่เกี่ยวกับโควิดนะคะ แต่ว่าเมื่อประเมินสถานการณ์ในตลาดโลกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการปรับตัวลดลงของราคาพวกสินค้าที่เป็นเศษกระดาษหรือกระดาษที่นำกลับมาใช้ได้อีกเนี่ยและคาดว่าด้วย ระดับราคาตลาดโลกที่มันลดลงเนี่ยก็อาจจะมีผู้นำเข้ามาเพิ่มเติม ซึ่งหากนำเข้ามาจำนวนมากก็จะมีผลกระทบต่อคนไทยที่ทำธุรกิจซาเล้ง เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการดูแลเสถียรภาพราคาแล้วก็ดูแลซาเล้งในตรงนี้ทางรัฐบาลก็เห็นว่ามีความจำเป็นที่ต้องให้สินค้าเศษกระดาษและกระดาษนำกลับมาใช้ได้อีกตรงนี้เนี่ยเป็นสินค้าควบคุมพร้อมๆไปกับหน้ากากอนามัยเจลล้างมือแล้วก็ผ้าสปันบอลค่ะ
วันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดไม้ทรงคุณค่า ซึ่งไม้ทรงคุณค่านี้นะคะก็คือไม้ที่มีการควรอนุรักษ์ไว้เป็นไม้ที่ควรอนุรักษ์ไว้ให้ดำรงอยู่ต่อไปนะคะโดยหลักเกณฑ์การกำหนดลักษณะของไม้ชนิดนี้ก็แบ่งเป็นสองส่วนก็คือหนึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดความโตตั้งแต่สองร้อยเซนติเมตรขึ้นไป โดยวัดรอบลำต้นตรงที่ระดับความสูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรจากพื้นดินเว้นแต่ต้นไม้ที่ลำต้นมีลักษณะผิดปกติเช่นเป็นพูนเป็น ปุ่มเป็นตานะคะ ก็จะวัดที่ระดับความสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร จะให้วัดรอบลำต้นตรงที่ถัดจากตรงที่มีส่วนผิดปกติไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ลักษณะที่สองก็คือเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าเชิงประวัติศาสตร์ เชิงวัฒนธรรมประเพณี ไม้ตามความเชื่อที่สืบต่อกันมาในท้องถิ่น หรือเป็นไม้ที่หายากหรือใกล้สูญพันธุ์ เป็นไม้ที่มีความสำคัญเชิงนิเวศในป่าชุมชน อันนี้ทาง ทางกรมกระทรวงธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ก็จะกำหนดลักษณะนี้ให้เป็นไม้ทรงคุณค่าที่เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ค่ะ เรื่องถัดไปค่ะ เป็นเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีวันนี้เห็นชอบให้มีการนำเสนอเมืองโบราณศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าสู่บัญชีรายชื่อมรดกโลก และเห็นชอบให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก ลงนามในเอกสารที่จะยื่นต่อศูนย์มรดกโลกที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โดยไทยจะต้องจัดส่งเอกสารเพื่อที่จะนำเสนอเข้าสู่บัญชีรายชื่อมรดกโลกภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะคะ เพื่อที่จะให้ประกอบการพิจารณาในการเข้าเป็นมรดกโลกให้ทันในสมัยประชุมที่ สี่สิบสี่ ในช่วงเดือนมิถุนายน และก็กรกฎาคมของปี หกสี่ การเสนอการขึ้นบัญชีครั้งนี้นะคะ จะมีแหล่งมรดกโลกที่เกี่ยวข้องอยู่ สาม แหล่ง ก็คือเมืองโบราณศรีเทพ โบราณสถานเขาคังนอก และโบราณสถานถ้ำเขาถมอ ถมรรัตน์นะคะ พื้นที่รวมทั้งสิ้นประมาณ แปดจุดหกหก ตารางกิโลเมตร ทั้งนี้เมืองโบราณศรีเทพนะคะ มีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก มีเมืองเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากทางศาสนานะคะ ในตั้งแต่สมัยธราวดี มีความเชื่อคติทางศาสนา ทั้งพระพุทธศาสนาแบบเถเถรวาท และก็มหายาน และศาสนาฮินดู มีการติดต่อสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมใกล้เคียงตั้งแต่วัฒนธรรมอินเดีย วัฒนธรรมขอม วัฒนธรรมธราวดี โดยหลักฐานทางโบราณคดีนะคะ ของงานศิลปกรรมแสดงให้เห็นว่าเมืองโบราณนี้เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมอาศัยกันของชุมชน ในระยะเวลาเดียวกันนะคะ ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมเส้นทางสัญจร แล้วก็เป็นเมืองโบราณคดีที่สำคัญของโลก ทางคณะรัฐมนตรีก็จึงเห็นชอบให้มีการนำเสนอเมืองโบราณศรีเทพนี้ขึ้นเป็นมรดกโลกนะคะ เรื่องสุดท้ายค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยเป็นองค์การมหาชนนะคะ ซึ่งเปลี่ยนชื่อมาจากศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ พร้อมกับมีการปรับปรุงวัตถุประสงค์หน้าที่อำนาจของสถาบัน องค์ประกอบของคณะกรรมการ ตลอดจนบทบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้สอดคล้องกับการดำเนินงานของสถาบัน โดยหน่วยงานนี้จะเป็นสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย จะเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลและสนับสนุนศิลปหัตถกรรมไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการจัดตั้งองค์การมหาชนค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ส่วนเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆจะส่งให้อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ